สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับนะคะวันนี้กับกิจกรรมดีๆค่ะ กับ Isuzu 4 Wheel พร้อมลุยท้าลองค่ะ กับ All New Isuzu D-Max ค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Spark นะคะกับตัวขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ พร้อมทั้งนะคะวันนี้ V-Cross 4 ประตูมีให้คุณได้ทดลองขับที่นี่ค่ะ กับกิจกรรมนะคะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงสายๆเลยทีเดียว มีหลายท่านค่ะให้ความสนใจมาทดลองขับขี่ ลงทะเบียนและร่วมกิจกรรมการเล่นเกมแจกของรางวัลมากมายค่ะ พร้อมทั้งวันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับแคมเปญสุดพิเศษอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่างานของเราวันนี้นะคะอยู่กันที่นี่ค่ะ กับบริษัทอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพรจำกัดสาขาละแม บริษัทอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพรจำกัดของเราค่ะ ยินดีให้บริการและยินดีที่จะมอบความสุขแบบนี้ให้กับทุกๆท่าน ทุกๆพื้นที่ค่ะ ครั้งต่อไปเราจะได้ไปเจอกันที่ไหนได้โปรดกดติดตามนะคะ แฟนเพจของเราไว้ด้วย พร้อมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ